สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมฟอร์ดณพัฒน์ channel ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะครับวันนี้ผมพามานำชมนะครับในรถรุ่น XLT Gear Auto นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับมีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับผมฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับในส่วนของคลิปดีๆนะครับผมตั้งใจทำมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการตกแต่งหรือว่าในส่วนของราคาตัวรถกันเลยนะครับผม เรามาอยู่ในส่วนด้านหน้าตัวรถของ XLT Gear Auto นะครับที่แต่งแปลงหน้าแปลงโฉมเป็น F150 นะครับในส่วนของราคาตัวรถนะครับของตัว XLT Auto นะครับอยู่ที่ 797,000 บาทนะครับมีสีให้ท่านผู้ชมเลือกทั้งหมด 6 สีเลยนะครับสีที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีดำเงานะครับก็ในส่วนสีต่อไปก็จะเป็นสีขาวสีเทาดำสีบรอนเงินสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับถูกโฉลกสีไหนก็เลือกสีนั้นเลยนะครับในส่วนของการตกแต่งตัวรถนะครับหรือว่าออปชั่นของตัว XLT นะครับก็จะมีความปลอดภัยมาค่อนข้างจะครบเลยครับในส่วนของตัว XLT เดี๋ยวผมจะพานำชมเป็นจุดๆไปเลยนะครับผมจุดแรกเลยนะครับที่ จะพานำชมนะครับในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับก็ติดตั้งนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นสกู๊ปที่มีขนาดใหญ่นะครับพอๆเท่ากับฝากระโปรงเลยครับทำให้รถดูมีมิติใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของชิ้นงานนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับจะติดตั้งเรียบร้อยมากเลยนะครับในส่วนของตัวซิลิโคนนะครับก็จะ ค่อนข้างจะเนียนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพื้นของตัว ชิ้นงานนะครับก็ติดตั้งเป็น 3M นะครับอย่างดีเลยนะครับสกู๊ปนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับก็ในส่วนของสีที่เพิ่มเติมมานะครับที่ตัดให้มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเลยเป็นสีเทา Lamborghini นะครับตัวนี้นะครับก็เสริมเพิ่มเติมความสวยงามเข้าไปอีกนะครับโลโก้นะครับตัวกระทิงนะครับน้อยมากเลยนะครับที่ติดตั้งเป็นรูปกระทิงมานะครับถัดไปเลยนะครับในส่วนของตัวชุดกระจังหน้านะครับหรือเป็นชุดกันชนหน้า F150 นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับแล้วก็คมนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับก็ประกอบไปด้วยในส่วนของตัวกระจังหน้าสไตล์แบบแรปเตอร์นะครับแล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือเป็น FORD Ford นะครับทำเป็นสีดำนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวพื้นนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็นยิงทรายมานะครับเป็นสีดำยิงทรายมาทำให้รถมีความคมและโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็เพิ่มกับไฟส่องสว่างนะครับรถมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเป็นไฟบาร์ LED นะครับเป็น3จุดนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับเป็นสีขาว LED หรือว่าเป็นสี เหลือง อำพันนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับและในส่วนของตัวไฟตัว C นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับในตัวชุด F150 นะครับก็เป็นตัว C แบบขนาดใหญ่นะครับ ก็เป็นไฟ daytime นะครับเวลากลางวันด้วยนะครับด้านล่างเลยนะครับคันนี้นะครับ ทำเป็นสีดำด้านนะครับให้เข้ากับชุดตัว F150 เลยนะครับทำให้มีความดุดันนะครับเข้าไปอีกนะครับแต่ตัวนี้ก็จะไม่ต้องทำสีตัดเป็นสีอื่นเลยนะสีดำเขาเรียกว่ามาในโทนดำเลยนะครับมาในส่วนนะครับไฟเป็นไฟหน้านะครับตัวนี้ไฟเดิมของตัว XLT เป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับเราได้ทำการอัปเกรดนะครับให้เป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะครับก็จะเป็นคีบพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ3คีบนะครับพร้อมไฟบาร์นะครับเป็นไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับเป็นไฟสีเหลืองนะครับแล้วก็เป็นไฟ daytime ด้วยนะครับในเวลากลางวันนะครับพร้อมกับตัวไฟลูกแก้วนะครับหรือไฟโปรเจคเตอร์นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับมีสีให้เลือกทั้งหมด3สีนะครับสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะครับคันนี้ก็เลือกเป็นสีแดงมานะครับแล้วก็ไฟวงแหวนนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับเป็นวงแหวนหรือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นวงแหวนสีขาวนะครับก็ติดตั้งมาให้กับรถคันนี้เลยเพิ่มเติมนะครับเสริมเข้ามาข้อในส่วนของคิ้วหรือว่าเขาเรียกว่าครอบไฟหน้านะครับเพิ่มความดุดันนะครับแล้วก็ความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างตัวรถครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผมไปเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนด้านข้างตัวรถของ XLT Auto นะครับก็ในส่วนของตัว คิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อแบบ6นิ้วติดตั้งแบบไม่มีหมุดนะครับในส่วนของชิ้นงาน กล้องลองซูมเข้ามาชัดๆเลยนะครับเราจะมีความเนียนแล้วก็เนียบมากเลยนะครับ การยิงซิลิโคนนะครับก็เขาเรียกว่าคมชัดนะครับก็ทำให้งานมีคุณภาพนะครับไม่ต้องห่วงออกจากศูนย์แล้วไปนะครับในส่วนของตัวแม็กและยางนะครับยางเป็นยาง Monster AT3 นะครับซีรีส์ยาง 26570 R16 นะครับเป็นยางที่ใช้ในถนนดำก็ดีนะครับหรือว่าทางฝุ่นก็เขาเรียกว่าเยี่ยมไปเลยนะครับในส่วนของตัวแม็กนะครับแม็กเป็นแม็ก16นะครับเป็น ลาย Extreme นะครับเป็นลายยอดฮิตเลยนะครับเป็นแม็กดำด้านนะครับเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบนหลังคาตัวรถเลยนะครับติดตั้งนะครับเป็น ราวหลังคานะครับหรือ sport bar นะครับสไตล์เดียวกับ Wildtrak นะครับก็ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับมีให้ท่านผู้ชมเลือก2สีนะครับสีบรอนซ์เงินกับสีดำด้านนะครับคันนี้ติดตั้งเป็นสีดำด้านมานะครับพร้อมกับกันสาดประตูนะครับติดตั้งทั้งด้านหน้าและช่องแคปด้วยนะครับติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับการรับประกันก็10 ปีกันไปเลยนะครับในส่วนของตัวที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตรงนี้ไม่ได้มีการครอบใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะรถคันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับก็เป็นตัวครอบ สีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับในส่วนของตัวด้านข้างเลยนะครับเป็นตัวครอบโครเมียมนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ 2.2 ลิตร 6 สปีดเกียร์ออโต้นะครับในส่วนของตัวด้านล่างนะครับจะเป็นบันไดนะครับบันไดเดิมของตัว XLT นะครับก็ติดตั้งมาอยู่แล้วนะครับบันไดที่เป็นวัสดุ ABS นะครับแต่ว่าในเมื่อรถมาแนวสไตล์แบบออฟโรดแบบนี้แล้วนะครับหรือว่าสไตล์ F150 แล้วก็ติดตั้งเป็นบันไดเหล็กมานะครับเป็นตะแกรงนะครับส่วนที่เป็นตะแกรงก็ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ยึดเกาะในการขึ้นลงได้ดีนะครับบันไดเป็นของ Limited นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นสไตล์แต่งของสำนักแต่งของออฟโรดอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับติดตั้งเพิ่มเติมให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ มือจับเป็นสีดำเงามาจากโรงงานเลยนะครับพร้อมสติกเกอร์นะครับที่ติดตั้งเป็นสีเทาเพื่อให้เข้ากับตัวสกู๊ปด้านหน้านะครับแล้วก็คาดกลางด้วยตัวอักษร Raptor นะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของข้อฝาถังน้ำมันนะครับติดตั้งเพิ่มเติมกันรอยเพื่อความสวยงามด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว roll bar เหล็กติดตั้งของ Outlander เป็นแขนยาวแบบ3ขานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหูนะครับไว้รองรับการติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตะแกรงนะครับเพื่อบรรทุกสัมภาระนะครับให้ลูกค้าในอนาคตนะครับลูกค้า สามารถไปอัปเกรดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม มาดูด้านท้ายรถเลยว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เห็นเลยนะครับกล้องซูมไปเลยครับในส่วนของตัว ครอบไฟท้ายนะครับติดตั้งชุดครอบให้เกือบทุกคันอยู่แล้วนะครับของตัว Ranger นะครับที่ออกจากโชว์รูมเราไปนะครับก็เป็นตัวครอบไฟท้ายของ Ranger นะครับกันรอยการกระแทกเพื่อความสวยงามนะครับก็ในส่วนของด้านหลังเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับที่พาดจากด้านข้างมาถึงด้านหลังนะครับพร้อมกับตัวอักษรภาษาอังกฤษ Raptor ใหญ่แบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัว เขาเรียกว่าเบ้ามือจับนะครับหรือว่ากันรอยการกระแทกนะครับเป็นท้ายดาบนะครับก็เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนของตัวกระบะท้ายนะครับได้ติดตั้งเป็นโช้คนะครับผ่อนแรงนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับให้กับ คุณผู้ชมอีกนะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนของตัวพื้นปูกระบะนะครับติดตั้งเป็นพื้นปูกระบะ liner ของ Ford นะครับ Ford นะครับบรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับโดยไม่ต้องเสริมแหนบนะครับแล้วก็ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรเลยนะครับผม ในส่วนของตัวโลโก้ Ford นะครับที่ติดตั้งมานะครับเดิมที XLT คันนี้ไม่มีกล้อง มองหลังมานะครับหรือกล้องถอยหลังนะครับตัวนี้ได้ทำการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับให้มีกล้องมองหลังเข้ามาหรือกล้องถอยหลังนะครับเพื่อให้เหมือนกับตัวรถ Wildtrak เลยนะครับก็ทำให้มีความปลอดภัยนะครับในการถอยหลังได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นเลยนะครับในส่วนของกันชนท้ายนะครับก็ ได้ทำการเปลี่ยนนะครับกันชนท้ายเดิมออกนะครับ เราได้ทำการเอากันชนท้ายเดิมออกนะครับ แล้วก็เสริมเพิ่มเข้าไปในส่วนของกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับ เพื่อให้เข้ากับชุดกับตัว roll bar นะครับเหล็ก Outlander เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander แบบแขนโอบนะครับโอบมาด้านข้างเพื่อเสริมความปลอดภัยเข้าไปอีกนะครับในตัวรถด้วยนะครับก็ในส่วนของตัวห่วงนะครับ ติดตั้งเป็นห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับ ไว้ลากจูงนะครับ แล้วก็ย้ายเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ จากชุดกันชนเดิมมาอยู่ที่ชุดกันชนท้ายของ Outlander เป็นที่เรียบร้อย คันนี้นะครับยังไม่พอนะครับ มีกล้องถอยหลังเรียบร้อยแล้ว กล้องบันทึกภาพก็ต้องมีมานะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ติดตั้งเป็นกล้องบันทึกภาพมานะครับ เป็นบันทึกภาพถอยหลังได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนในตัวรถว่ามีการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมครับ ไปเลยครับ ในส่วนของตัวรถ XLT Auto 6 Speed นะครับ ก็ในส่วนของตัวรถเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เบาะเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ ในรุ่นของ XLT Cab นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ หรืออัปเกรดนะครับ ก็ติดตั้งเป็นเบาะหนังนะครับ สีอะไรเนี่ย สีเทานะครับ สีเทาแบบเทาแบบ Lamborghini ครับคราวนี้ก็ลูกค้า request มาเองนะครับ เบาะเดิมจริงๆแล้วเป็นเบาะผ้ามันก็กันน้ำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่พอนะครับ ลูกค้าก็อยากได้เขาเรียกว่าความพรีเมียมขึ้นไปอีกนะครับ ก็ติดตั้งเป็นตัวเบาะหนังเข้าไปนะครับ ในส่วนของออปชันในตัวรถนะครับ ก็ในส่วนของตัวช่อง USB นะครับ รถ XLT นะครับ ก็ติดตั้งเป็นในส่วนช่อง USB มีมา 2 ช่องนะครับ พร้อมกับช่องไฟ 12 โวลต์นะครับ เพื่อเสียบเข้ากับตัวกล้องด้านหน้ารถเนี่ยครับ ไว้บันทึกภาพด้านหน้านะครับ แล้วก็บันทึกภาพด้านท้าย เพื่อเสริมความปลอดภัยเข้าไปอีกนะครับ ก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวรถ XLT นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านซ้ายควบคุมทำงานเกี่ยวกับตัวหน้าจอนะครับ ด้านขวาควบคุมทำงานเกี่ยวกับเรือนไมล์นะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถกระบะก็จริงนะครับ แต่ว่ามีระบบ cruise control นะครับ เพื่อล็อกความเร็วนะครับ ในเวลาที่เราวิ่งทางไกลเมื่อยล้าหรือ เหนื่อยล้าในการขับขี่นะครับ เราก็สามารถนะครับล็อกความเร็วได้นะครับ ตามความเร็วที่เรากำหนดได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกุญแจนะครับ เป็นกุญแจรีโมททั้ง 2 ดอกเลยนะครับ ตัวนี้ให้มานะครับ ครับผมจากการรีวิวรถ XLT Auto 6 Speed นะครับ ก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับที่ชมในช่อง ฟอร์ด ณพัฒน์chanel จะชอบในการตกแต่งแบบนี้นะครับ หรือท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีสไตล์การตกแต่งของตัวเองที่อยากจะปรึกษานะครับ ก็สามารถทักมาในช่องทาง YouTube ได้เลยนะครับ ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ 062-536-9554 นะครับ ในเรื่องแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเกิดสนใจอยากจะออกรถนะครับ แต่งแบบนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าในส่วนของไฟแนนซ์นะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถโทรมาสายด่วนได้เลยนะครับ เบอร์นี้ก็ สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงเลยนะครับ ก็ฝากในส่วนช่องทางของเพจและ Facebook ด้วยนะครับ เป็นฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง by NK นะครับ วันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel นะครับ ขอตัวลาไปก่อน ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ที่ผมตั้งใจทำทุกคลิปเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปดู rerun ดูได้เลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนแต่งแบบไหนนะครับ วันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวรถรุ่นไหน ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ